สิบ โรคแทรกซ้อนจากบุหรี่ไฟฟ้า ข้อมูลจากศูนย์วิจัยและการจัดการความรู้เพื่อการควบคุมยาสูบ มีรายงานโรคแทรกซ้อนจากบุหรี่ไฟฟ้า พบในระบบทางเดินหายใจร้อยละ สี่สิบเก้า ระบบหัวใจและหลอดเลือดร้อยละ สิบสาม ช่องปากและฟันร้อยละ สิบแปด สมองร้อยละ เจ็ด ตับร้อยละ สองจุดเก้า ผิวหนังร้อยละ สองจุดเก้า และระบบอื่นๆร้อยละ สิบเก้า การสูบบุหรี่ไฟฟ้าเพิ่มความเสี่ยงของโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดถึง หนึ่งจุดแปด เท่า และทำให้ปอดอักเสบ มีความเสี่ยงต่อโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง เพิ่มขึ้นร้อยละ สี่สิบเก้า โรคหอบหืดเพิ่มขึ้นร้อยละ สามสิบเก้า แถมยังทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของสมองในเด็กและเยาวชนลดลง และก่อให้เกิดความเสียหายอย่างรุนแรง ต่อพัฒนาการของทารกในครรภ์ ปัจจุบันในประเทศไทยยังไม่มีตัวเลขจำนวนของผู้ป่วย หรือผู้เสียชีวิตจากการใช้บุหรี่ไฟฟ้า แต่พบว่ามีผู้ป่วยด้วยโรคปอดอักเสบจากการใช้บุหรี่ไฟฟ้ามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ควันจากบุหรี่ไฟฟ้ามีนิโคติน เป็นสารที่ทำให้เกิดการเสพติดได้เช่นเดียวกับบุหรี่มวน สารนิโคตินนี้ส่งผลให้เลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายน้อยลง ในบุหรี่ไฟฟ้ายังมีสารมีพิษอื่นๆ ซึ่งเป็นอันตรายต่อระบบของร่างกาย ควันระเหยของบุหรี่ไฟฟ้ามีขนาดเล็กกว่าบุหรี่มวน สามารถเข้าไปในปอดส่วนลึกมากกว่า ดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้รวดเร็ว อีกทั้งขดลวดโลหะในอุปกรณ์สูบบุหรี่ไฟฟ้า สามารถปล่อยโลหะหนักออกมาได้ที่ก่อให้เกิดอันตรายต่อตับ ไต สมอง ปอด และอัณฑะได้ด้วย กำจัดบุหรี่ออกจากชีวิตของคุณ ทวงคืนสุขภาพดีๆ คุณทำได้แน่นอน เอินเวย์ขอเป็นกำลังใจให้คุณค่ะ แต่ไม่ว่าคุณจะเลิกบุหรี่ได้หรือไม่ การบำรุง ซ่อมแซมปอด ฟื้นฟูสุขภาพเชิงบูรณาการ ล้วนเป็นหลักการสำคัญ เพื่อให้สุขภาพของคุณสมดุลแข็งแรง การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์สอง เจ็ดห้าหนึ่ง สี่สามเก้าเก้า